สวัสดีครับท่านผู้ชม อี พี นี้ตรงกับวันพระใหญ่ อาสาฬหบูชาต่อเนื่องวันเข้าพรรษา หยุดยาว สี่ วัน เรานำท่านผู้ชมที่ติดตามหนังสือพิมพ์เฟซไลน์นิวและชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองสอนฟุตบอลเยาวชน ไปที่ศูนย์ฝึกฟุตบอลวิกตอรี่ยูไนเต็ดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปชมฟุตบอลพัฒนาฝีเท้าของอะคาเดมี่พันธมิตร คู่แรกรุ่น สิบเอ็ด ปีวิกตอรี่ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับคลองพระอุดม เอฟ ที คู่ที่สองวิกตอรี่เจ้าบ้านปะทะหัวเกือกใส่กับนาคประดิษฐ์จูเนียร์ และคู่สุดท้ายผู้ปกครองวิกตอรี่ลงโชว์ลีลาความเก๋าวาดลวดลายเพลงเกือกให้ลูกหลานได้ชม ใส่กับ วี ไอ พี เฟสไลน์นิว โดยทั้งสามคู่ทำการแข่งขันกันสาม quarter quarter ละ ยี่สิบ นาที คู่แรกเริ่มคิกออฟเวลา สิบห้า นาฬิกา โค้ชแจ็คอาจารย์ดุทัศน์คำพันธ์หัวหน้าผู้ฝึกสอนศูนย์ฝึกวิกตอรี่ยูไนเต็ด กล่าวกับผู้สื่อข่าวเฟสไลน์นิวว่าความมุ่งหวังจัดการแข่งขันในครั้งนี้ เน้นไปที่ประเภทจูเนียร์ได้พัฒนาฝีเท้า เพื่อให้ผู้ฝึกสอนได้นำไปปรับปรุงแก้ไขให้น้องๆนักเตะในสังกัด พัฒนาก้าวไปแบบขั้นบันไดโดยไม่ลัดขั้นตอน และได้ให้ผู้ปกครองมาทำกิจกรรมร่วมกันในวันหยุดโดยใช้เกมกีฬาฟุตบอลเป็นสื่อสารสัมพันธ์ จากนั้นคุณสุรชาติผิวแดง กัปตันทีม วี ไอ พี เฟสไลน์นิวมอบชุดกีฬาให้กับโค้ชแจ็คและเฮียปุ้ย ไว้เป็นที่ระลึกเราไปรับชมเกมการแข่งขัน ในสนามด้วยกันครับ
ต้องเติมขึ้นมาแบบนี้